มีแปรงน้อยเนาะ
โดย
คอยทาขอบมันน่ะ
น้อยๆอ่อนๆ
พอให้แบบจัดๆเนาะ
ต้องได้เอาสีไม้มาเก็บขอบอีกบ่นี่แม่
บ่อันนี้ ขูดออกหยังออกแล้วก็พอ
โอ้
มุมๆหั้นน่ะบัดนี้เดี๋ยวใส่สีฟ้า
มุมบ่
นั่นเนาะ แต่ยังอยากบ่ยังปานใด
อืม
อันนี้แต่หูนะ เอาได้ซ้ำในซ้ำนี้ก็พอ
เออๆๆได้แล้วแม่มีแต่ว่าเอาสีฟ้ามาเก็บขอบมันตัวที่มันลื่นออกไปหน่อยหนึ่งน่ะเออๆ เอ้า ป๊าเอื้อยข่อยสิไปไสเด้นี่สบายดีเด้อ
โอ้ย
โอ้คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ฮึโอ้พี่น้องเอ้ยไปทางไหนเอ้ยแต๋ว
ไปนุ่งเปลี่ยนเครื่องให้ลูก
อ๋อโอเคโอเคซะเนาะเดี๋ยวเบิ่งถ่ายทำทางนี้ท่าพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ฉิงกระโปรงปานผู้สาวส่ำน้อยขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ทำได้เก่งน้อยไหมนะ
โดย
อันนี้เก่งมันใหญ่
แปรงน้อยๆอ่อนๆอันนั้นตัวใกล้ๆ
นี่ เก่งน้อยๆอ่อนๆ
โอ้
เก็บตัวนี้สมมติเก็บตัวนี้แล้วก็จับตัวนึงอ้อมนิดนึงก็แม่นสำเร็จ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอง
สบายดีเด้อทางแม่สร้างเราเด้อเนาะคือเก่าเนาะ
ว่าปิดจ็อบ
อืม
ต้องชำนาญหรือว่าใจเย็นคัก ครับ
มือต้อง นิ่งอีกได้บ่ท่าเอ้ย
แม่นต้อง
คันมือบ่นิ่งนี่ก็โอ้ บ่ได้อีกเด้นี่
อืม จัดตัวนึงก็แม่นนั่นเนาะ
ย้านเลอะขอบแล้วก็ย้านอันเปื้อนขอบกระเบื้องก็อันน่ะขอบอันนี้ก็พอแรงเด้เนาะ
อืม
เพิ่นมาทางานนอกแล้วบัดนี้เนาะ แต่ว่าทางในเพิ่น เก็บแล้วเรียบร้อย เขียนคิ้วทาซบขึ้นใส่สีหูสีตาบัดคืองามแล้วเนาะแม่เนาะ งามไปคนละแบบเลยนะ
ถ้าน้องสั้น
แบบต่างจากเก่าหลายนะ
ถ้าน้องสั้นหน่อยได้อยู่เด้ทางเมียแล้ว
<laughs> มีแต่ระวังนำหั้นแหละแม่เอ้ยเนาะเออ
พอขึ้นทางสอบแต่จับให้เราเลยมันขึ้น
โอ
แต่เราไปน
้
บ่ได้อยู่อันนี้
ำลูก
ตั้งมาการมา
อืม
โอ
อืม้
ย แต่ ขีดเส้นก็ ไปออกก่อนซะ
อืม
มีแปรงน้อยเนาะ
โดย
คอยทาขอบมันน่ะ
น้อยๆอ่อนๆ
พอให้แบบจัดๆเนาะ
อืม คันได้แปรงน้อยนะคักอยู่น่ะ
พอ ใจเย็นคอยทา
เนาะ
น่าจะฮ้อนนี่ก็บ่ได้เด้ ยังแต่ฟองนี้กับฟองนั้น
สองปอง
เก็บตัวนอก
ส่องลมนะเนาะเขาจะทาขอบส่องลม
ตัวนั้นข้างนั้นบ่ได้มีแล้วบ่แม่
บ่มี
มีแต่สองปองนี่
มีแต่สองข้างนี้เนาะ
ต้องฟ้องมันได้
อืม
เขาว่าใส่ตะนางเขาบอกสแตล
ฮะ
ใส่ตะข่ายแบบ กันยุงอะนะ
อืม
อืม
ใส่ไปนั่นก็ได้
อืม
คันป้าไว้สิโอ้ซ้ำยุงสิดังเขาได้แมงไม้แมงตอกขอกตาได้ยามฝนนี่
มาหยอกสแตลว่า
เป็นดอกไฟ
คนเข้าบ่ได้ดอก <laughs> มันป่องน้อยอยู่เนาะแม่
ไปสิเข้าได้เนาะ
อืม เพิ่นเฮ็ดหลังคาวัดก็ไวดีเนาะ
2-3 มื้อนึงสร้างเฮ็ด
อืม
โอ้ไปเด้เนาะใส่กระโปรงมา สักตัว เก็บทางอันนั้นสาวบุญบ่สาวบุญบ้านเฮาวะ
สาวบุญบ้านเฮา ว้าว ใจเย็นเนาะนิ่งอีกโอ้ยขากะสั่นมือก็ต้องให้นิ่งบ่า <laughs> โอ้ยแม่เอ้ย อืม
สีนี่สีขาวสีตับหมู กับสีทะเลนี่
สีตับ
ตัดกันเข้ากันคักเนาะ
สีตับหมูบ่ถ้าจะเอิ้น
ตับหมูเนี่ยเนาะแม่เนาะ
โดย
ตับหมูได้ลูกว่า
ว่าสีน้ำตาล
สีน้ำตาลบ่
สีน้ำตาล
เพิ่นว่าสีน้ำตาลเด้เจ้าบัดมักตับหมูผู้เดียวเจ้าบ่
ข่อยว่ามันสีมันเห็นแต่สีแบบ แม่เนาะผู้สาวห้องว่าสีตับหมูได้แบบนี้
เออหากผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นจะเอิ้นสีเลือดหมูนั่น
สีน้ำตาล
อืม
ตับหมู
เออ
สีตับหมู <laughs> สร้างว่านะสีตับหมู
แต่ว่าชูไฟไปบ่ สมมุติตักบ่
เราเผาแกบเราไปจัก
บ่
อืม แต่สีทางในนี่แล้วแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ที่ว่ามี
อืม เรียบร้อยสีคงสีขาวเฮา ถ้ามื้อนี้จั่งใดก็ต้องเร่งให้มันแล้วนะพี่น้องเนาะทางแม่สร้างเฮาเพิ่นว่า เอาให้แล้วเนาะ
ลมอยู่ดี
ลมก็ลมแรงขนาดเลย
เนาะ
อืม
เอาเพิ่นว่ามีข่าวว่ามีพายุเข้าในหมู่บ้านนี่ ก็จากมีฝนหน่อยหนึงเมื่อวานนี่วันที่ 24
อืม
พายุอยู่แล้วที่มันเขา
อืม
อืม ต้องได้เอาสีใหม่มาเก็บขอบอีกบ่นี่แม่
บ่อันนี้ ขูดออกหยังออกแล้วก็พอ
เอา
อืม
ข้างนี้ต้องเอาสีลงอีกหน่อยหนึ่งเลยให้มันตรงกับอันนี้มันอยากจัดไปนะ ข้างทางเหนือนี่
อืม ตามือแบบระวังเนียนเนาะ
แม่น
คอยนั่นไป งาม สาวขามือนักไป เก็บหมดงาม
ขาก็ต้องนิ่งมือก็ต้อง <laughs> บ่ให้สั่น
อืม
อืม
ไป
อืม
อืม
ตำสี
โดย ทาแล้วแล้วปล่อยให้แห้งก่อนมื้ออื่นพุ่นแหล้วจังสิขึ้นสีซำทามื้อนี้เด้
อืม
มื้ออื่นพุ่นแหล้วจังสิเป็นสี
อืม
เพื่อมันสิเป็นสีมันเองเนาะมันบ่คือสีทั่วไปเนาะแม่เนาะสีขาวนะ
โดย
เออ ลำอีกรอบหนึ่ง
เป็นบัวเนาะเป็นของเกาะ ของ
สีนี่เบิ่งในกล้องนี่คือว่างามงามเนาะสีสดใสงาม
บัว
สีมันขึ้นพี่น้องเนาะ
บัวคำทองบัวใหญ่ก็เป็น บัว หาขึ้นหน้า หา หาของมือ
เดี๋ยวก็ได้แล้วใช่แน่
หาสิบกับ
ใช่แน่เพิ่นทำสาวแต๋วเพิ่นเป็นหยังเพิ่นเอง
40
แต่คน
<laughs> เป็นน้อง
อยู่บ่เนาะ
เจ้าของเพิ่นไปแล้วโอ้
อยู่บ่
ไปหาลูกอยู่พู้
มันจะเป็นว่าเป็นน้ำนอกคำพูด คำพูดเขาไม่รู้เขาบ้าน โอ้โหเงาหมด เลยเชื่อชื่อ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเพิ่นเนาะ แล้วก็สิลมแน่ใจ แต่สิคราวเดียวไม่ใช่
อืม
ปรับปรุงเขาต้องปรับปรุง
<laughs>
เอาสีฟ้าเก็บ
อืม
เก็บ แล้วคือทางนี้ แม่นตอบว่า ไปเบิ่งที่เขามีความมันประมาณนี้
หาทางลงบ่บัดนี้ โอ้ระวังนะแม่เอ้ยเนาะ
ก็ ต่อห้องบาง เก้าเดือน เดือน
อืม
ค่ะ
สีฟ้า
คือของน้ำมันนี่เนาะ
แม่ <laughs>
ที่เป็นเอียงๆเนาะ
ข้างนี้แม่เอ้ยลูกว่ะมันบ่เต็มสดมันน้อยเดียวนะ
เออ นี่ทางนี้
แม่น
อันนี้มันไปเส้นหนึ่งเลยนี่เจ็ดอันนี้6 เซน
แม่น
ในทางแตกแต่งทางนี้ค่ะ
อืม
แต่งเส้นออกมาหน่อยนึง แต่งเส้นออกมาหน่อยนึง
ทำมีเพลหน่อยเนาะ
เพิ่นก็ลงมา
เออจักจักเนาะ
แต่งเส้นออกมาหน่อยนึง
สีฟ้าก็ได้
ไปเอาเนาะ
เออคอยป้ายเอานะ
มัน
เส้นหนึ่ง
มีสีผ้าแบบคอย ลูบลงเลยเนาะ
ก็สีเก่ามันก็ยังอยู่หรอวะ
ย่างสีฟ้าเนื้อไปเก็บอยู่
เออ
ไปเอามาเส้น
เออ ยังแบกบอลสดนั่นบอลเดียวนะ นี่พี่น้องเนาะมันบ่อยากตรงปานใดส่วนทางเหนือ เบิ่งเด้อแม่เด้อ เออ
ก็มือนิ่งเนาะ
มือนิ่งใจต้องสงบขาบ่ต้องสั่น <laughs> ให้ขึ้นงานสูงอีกเนาะ เออ อ่า
มันบ่มีเส้นมันก็อยากไปแล้วดิ
แม่นแหละ
มันมีเส้นเอาไปแค่นี้ ไปตามเส้นเลยเรื่อยเอา
อืม
ตามเส้นมันก็สีนั่นเนาะ
เดี๋ยวใหญ่ไปใหญ่ไปได้บัดนี้
สองขามือนิ่งๆค่อยๆเนาะ
ถ้ามีเส้นมันก็จะง่ายขึ้นเนาะถ้ามีมือแห้งสั่นแห้งเจิดออกเจิดออก
อืม
สิเอาสีฟ้าเก็บ
เอาสีฟ้ามาเก็บเอาของมา
เอาสีฟ้า
อืม
ใกล้เคียงแล้วบ่เด็ด มุมหัวหน้าบ่ได้เด็ดเอาสีฟ้า
มุมบ่ เออ
แต่ยังอยากบ่นั่นปานใด
อืม
ทางนี้แต่ทางนี้นะ
อยู่
เอาในทางนี้ทางนี้
เออเออเออได้แล้วแม่มีแต่ว่าเอาสีฟ้ามาเก็บขอบมันตัวเทียมันลื่นออกไปหน่อยหนึงน่ะเออเออ
ขอบได้หนึ่งเนาะ
เออเก็บตามแจมันน่ะแบบ เออ <laughs> ขาไม่ต้องสั่นใจต้องนิ่ง <laughs> อืม จะเอาสีฟ้ามาเก็บขอบก็ได้ป่ะ อืม
ที่ไปกินขนมเมืองไทยก็ เรียนแล้วก่อนเนาะเตรียมตัวไปโรงเรียนเพราะว่าจะเป็นคนลงทางนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกเต้าเราก็จะต้องเข้าโรงเรียนส่วนวัดก็เป็นคนต้องออกมาวัดเนาะ
แล้วก็ค่อยเก็บพี่น้องเนาะใจเย็นๆแล้วยังอีกช่องหนึ่ง เป็นช่องนี้ก็แม่นถือว่าแล้วแล้วก็มีแต่รอเก็บรายละเอียดเนาะ ขูดสีขูดหยังออกตามที่ว่าตัวมันเลอะมันหยัง แม่นแล้วตัวนี้นะพี่น้องเนาะเพิ่นคอยการแบบเพิ่นบ่ได้ใช้ สกงสก๊อกติดก็โอ้ เนียบเลยเนาะอ้อดึงเส้นเลยเพิ่นว่า
การขึ้นไปสูงมันก็จะ
เก็บของให้แล้วก่อน
อืม
กั้นใจแน่เวลาขึ้นสูงเนาะ
อืม
อืมเออใครก็เมื่อกี้อยู่
อ่ะเออได้แล้วมีแต่เอาสีฟ้าน่ะมาเก็บขอบอีกอืม
ใครก็เมื่อกี้อยู่ ล้างแป้ง
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโตะ แบกไข่มดแดงเนาะไม้แซ่อ่อนเนื้อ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 มาเนาะอ๋อเราคือสิได้หมานแฮงได้มื้อนี้เบิ่งนี่ ไข่มดแดงเราอ่อนน้ำเนื้อมา อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่สร้างเราหิวสีมาเลย
มึงขวดน้ำก่อน
อา
มีขวดน้ำเติมสี
ไปเบิ่งกวดน้ำเพราะว่าเราสิเอามาใส่ สีเนาะขึ้นไปเก็บตามขอบมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขอบมันนี่มันจะอันนี้แน่ มันจะบ่อันนี้หน่อยหนึ่งเนาะ เก็บขอบสีขาวให้มันเนียนขึ้นกว่าเก่าเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะมันสิ เลอะขอบหน่อยหนึ่งเพราะว่าทางแม่ช่างเพิ่นบ่ได้อันใส่แนวอันนั้นเนาะ
พี่เด้มีสแตลค่ะ
<laughs> เออ
ก็อยู่ออกเด้ติดติดติดกัน
มันต้องเอาสีใหม่มากบอีกบ่ได้บ่แม่
อืม
อืม
ฉันเอาน้ำจุ่มล้างกะเช็ดออกบ่ออกเด้
บ่ออกแม่มันต้องเช็ดออกตอนมันต้องเช็ดตอนที่ว่าเราทาตอนมันเลอะตอนแรกน่ะเออ
ตอนเปียกๆเนาะ ตอนเปียกๆอืม
แบบเราขูดแล้วเราเอาสีนั้นมาลงนำหลังได้บ่ฮึสีใหม่น่ะแม่ เพราะว่าสีมันบ่ออกพี่น้อง
มา ทั้ง
ออกไป
ฮะ
ออกไป
ให้ได้กินหมดทุกอย่าง
ฮะ
ลูกก็ให้ได้กินหมด
<laughs>
นี่นั่งหดนี่ มันหดได้
ผักใบผักติ้วนะ
ผู้พี่น้องเนาะเห็นประตูเพิ่นเข้ามาบ้านสาวแตว
แน่ๆใบพักอ่ะเจ้าใส่เฮ็ดหยังใบพักน่ะเอาไปยังอ่ะนะ
ฮะ
น้ำทงส่งเจ้าหั่นเจ้าว่าเงินบ่น่ะ เออ
ยุบยา
ฮะ
สูบยา
จะยุบยาเนี่ย
โอ้เอาใบยังอ่ะนะ
เอาไปยุบยา
สูบยา
โอ้มันเป็นใบแม่นบ่ใบติ้วนะ
บ่แม่นบาดิว
ไปทำยาช่วย
ใบสูบยาอืม
ไม่ต้องทำ
โอ้ใบตองห้าง
อืม
กันบักดิวรถ นั่นบ่แม่น
อ
บักืดิวได้
ม
เอาตำ อันนั้น
ประตูก็จักเพิ่นมาแต่ทางใดพี่น้องเห็นน่ะเพิ่นมา
บัก เกลือมันใช้ยังก็ได้
ในบ้านนี่นะฮะจักเพิ่นมาแต่ทางใดบ่ประตู
ฮะ
อันอยู่ไสเฮือนประตูน่ะในบ้านนี่บ่
ในบ้านนี่แหละ
เออมีลูกมีหลานอยู่บ่
นี่
เอ
จักคนลูกหลานน่ะ
อ
ลูกกัน อยู่บ้านหน้า
อ
ลูกอยู่บ้านนา
แม่ลูกกัน
ืม
ในเฮือนนั่นผู้หนึ่ง
อืม
แต่บัดนี้ส่วนตัวเจ้าเนี่ย
แต่เก่าคือ บ่เคยเห็นเขามาบ้านสาวแตวซั้นเด้มื้อนี้เป็นจั่งใดคือว่าเขามาบ้านสาวแตว
เข้ามาแล้วเห็นไหน
เรามาเรื่อยได้สามมุกเอ้ย
บ่
เรามาเวเรื่อยอยู่เวนี่แล้วก็เววัด
เออ เอออือๆ
มาตลอดเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นก็กินขนมทอดเนาะพี่น้อง
เอา พื้นให้ยาคู
เอาอย่างนะ
ให้เอาพื้นให้ยาคู
โอ้เอาฟืน
เอาฟืนอื
เอาเพิ่นก็
ม
ไปให้เพิ่นต้มกาแฟอันชงกาแฟบ่
น้ำใจงาม
จมแล้ว
ไปหาฟืนมาให้ยาคูเพิ่นว่า
พอตู้สิไปใช้สานี่คือถุงใหญ่แท้นี่
โอ้ย
ห่อหยังในถุงน่ะเบิ่งในดูหามีหยังอะน่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ของดียัก
<laughs> อา
นี่เร็วน้ำกิน
โอ้น้ำเบิดแล้วบาดนี้เอาหลาย
ใช้น้ำกินก็คือเบิดแล้วอะน่ะ
หมดแล้วก็อยู่มันจะก็เอาแล้ว
ขวดแท้
โอ
โอ้อยู่ไสมีแต่กด้เอาว่า
เออๆๆอันนี้พ่อตู้สิไปไสนะนี่น่ะ
กินเท่ากันกิน ไม่เคยกิน
เออบ่เคยกินบ่นี่
บ่เคยกินขนมทอดนะ
ไม่เคยกินครับ
โอ้
เขาว่าเรื่องประชาเนี่ยเขาจับได้
เอา
ขอทางอันนี้พี่น้องเนาะสาวมุกดาซื้อขนมทอดมาให้แม่สร้างเพิ่นพอดี
เป็นจังได๋สะพอแซ่บบ่บัด
ใช่
ทางพ่อเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่น อยากลองชิมเบิ่งว่าซั่นเนาะให้เพิ่นกิน
คอยว่าในเฮือนคอยทางเห็นบ่
หึ
มี เที่ยวคอย
อ
มีเสี่ยืว
ม อืมๆโดยพี่น้องเนาะ
เพชร ไปจักว่า
ทางตู้เพิ่น
รู้จักแล้วเกี่ยวกับตู้อะ
มา เฮือนสาวแตวเนาะอ่า มาแวะดินแวะหัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อยเนาะเจ็บแข้งเจ็บขาได้เฒ่า
อืม
เออ
มือว่านอะไรกัน
ครับเป็นแล้วกันเนาะ
เลือก
ออกอยู่เนาะ
ควายเขา
แต่ออกบ่หลายปานใด
นั่นคนควาย
ตู้ไปช่วยบ่
เลี้ยงควาย
โอ้ยป่วย
ตัวเดียว
จะมาที่แม่นป่วยคนอื่นเขาไปชนแล้วไปจ้า
ปะเลย
ลืมมาจอบเบิ่งเด้อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ต้มมาอันนั้น
เราจะไปโอ้ยังสบายคือกับไผเด้เนาะเป็นตู้เพิ่น
อยู่ อยู่ กลางเฮือนหมด
อยู่ทางตู้เพิ่นนี่ว่า
ต้มเลย
บอกเขามาทาง บ้านสาวแต๋ว
ต้มแล้วยัง
อืม
ต้มไม่ยัง
ก็ใครแน่คือเก่าอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นเอาเกียงขูดออก
อันน่ะอยาก
สิ
กินไม่ยัง กินนั่น กุ้งกับทอดเอา
จักเพิ่นเว้าหยัง
เฮ็ดน้อยเฮ็ดยังได้
บ่อึดบ่อยากแต่ของกินเนาะ
อืม
มันก็ยากแน่เนาะเพราะว่ามันแห้งโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
อุดมสมบูรณ์เนาะ น้ำเขา
อืม
หันมาทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ ได้แน่แล้วบัดนี้เนาะใครกลัวกินอีกอยู่ <laughs> เออ
ได้จำดีแล้วเนาะ
เออ
ไปในแล้วบัดนี้เนาะ โอเคขึ้นแล้ว
ไอ้ปาน ไอ้กระป๋องเสียมเกิดหนึ่งกระป๋องก็เกิดกระปันหน้าตากไอ้
อ่ะก็เพิ่นเว้าหยังพี่น้อง
คือพ่อใหญ่ปานบ่
เออ
โอ้
ผมบอดลังกระเบื้องก็ได้กระป๋องกลมๆเด้อ
นั่นแหละ ว่าลาไหน
นี่หนึ่งเดย์หนึ่งเดย์
อืมเพิ่นสิบอกประตู
เอากลมๆไม่แน่กระปันกระป๋องกระปันทางกลมๆดอกืปันตากเด้อ
อ ม
เนาะ
เออเอาเท่าในบ่นี่
ถอดเกิบเนาะ เออ
เออประตูนี่มีมารยาทเด้อเพิ่นขึ้นเรือน
ใส่เท่ากัน
แม่ใช่เพิ่นไปเอาหยังอะน่ะ
สาวแต๋ว ก็เกิดขึ้น
กระป๋องสี
กระป๋อง
โอ
ปองสี
้
ผมว่ากลมๆเออให้แล้ว
จักเลยเนาะ
เออก็ฮู้เนาะ
แต่ว่า เวลาเพิ่น
ให้แล้วให้แล้วแม่เยอะก็ให้แล้ว
เว้านำซุมเฮานี่เพิ่นบ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะ
อืม เว้าภาษาเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
ง่าย
เออใส่ปลาเทา
เขามันใจอ่ะ
ใส่ปลาเทาก้อนบัดนี้
กินโย
ขึ้นลงขึ้นลงนะ
มันใจจังหัว
เอาแป้งให้น้ำแป้งหน่อยหันนี่ในกระเป๋านี่ พลอย
เจ้าแวะเข้ามาหาแม่สร้างแม่สร้างเพิ่นใช้แล้วเนาะ
จะกินเขาบ่
ฮะ
กินเขาบ่
เอาออกก็ติบเขาหัน
ได้หยังกินน่ะ
นี่
แม่
คือว่าชวนกินข้าว
ติบเขาออกก็ติบเขาเอาแต่แป้งหน่อยๆหัน
นี่
กินข้าวหลายๆยังบ่ทันเที่ยง
ติบข้าวแม่สร้างได้น่ะกินก็เบิดแล้วเนาะ
ยัง
ยังเหรอ
นี่ก็ขนม
บอตัวน้อยหันเป็นแป้งเนาะแป้
เอ้า แล้วไปพ่อขนมมาดิ
กิน เห็นบ่เห็นบ่
งน้อยหันเห็นบ่
อ่ะ
เรียบร้อย ลง
แม่นหาเองซะแล้ววะเนาะ
อ่ะ
โอ้แล้วก็จักหอยจักอันนั้นไว้เนาะแล้วก็เมี้ยนหยัง
บ่เห็นนี่ไปใส่แป้งน้อยๆ
กระทงเจ้า
เออ
ดูไม่สร้างใช้ถุงเล่าแหละบาดนี้
โอ้ยคักขนาด
เอาไปเห็นแป้งหน่อยหันไปเห็นเอาไว้นี่แหละอาจจะหาเองเนาะ
น่ะ
เออหาเองเอาไว้นี่แหละ
เอาละเอา
เอาไว้หันแล้วติบเขาก็ตั้งไว้ให้แล้ว
เนี่ย
เออตั้ง
มากินกัน
บ่ให้มันกินโลด
ว่าเรียนมากิน
เฮ้ย ตายไปเลยบ่น่ะตายแล้ว
เอาบาดนี้พาเข้าไปแล้ว
มึงเจ้าพวกแล้ว
โอ้ป้า
เอาไว้ก้อนติ๊บเขาหัน
ไปที่ข่าวไม่สร้างเมื่อได้บ่จ้ะ
อายุรังกีตังเขาดอย
เกิดประตูเฮากับผู้ป้าโตพี่น้องนะสนเขา
เอออยู่รังกีเขาดอยเถอะ มาบนเดียวแพงเนาะ
ก็หยอกไปพี่น้อง
มันเยอะดึงระบบว่า
<laughs>
หยอกแม่สร้าง
เบิ่งถามประตูพ่อตู้จักปีแล้วพ่อตู้นี่ฮะ บ่ พ่อตู้ จักปีแล้วพ่อตู้นี่
คนในบ้านนี่แหละ
อัน หลายปีแล้วค่อย
ชื่อว่าอายุนะ
โอ้
เป็นพวกน้อยหลายปี
65 65
60 65 เอาชื่อเนาะ
โอ้
65
บ่แม่น 70 กว่าแล้วบ่แม่
อืมเพิ่นว่ากลัวแล้ว
บ
อ่ะแม่ว่า
่ 65
เออ
แต่ว่าทั้งพ่อเพิ่นนี่คนทุกเวียกเด้ ลำบากมันก็เลยแบบนั้น
เออ บ่แม่น ทั้งพ่อเฮ็ดทานนำจักนี่บ่
ฮะ
พ่อก็ได้เฮ็ดทานอยู่บ่
เฮ็ด
โอ้ยสมพอได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เฮ้ยแต่เพิ่นคอยาวอะ
เฮ็ดทานเฮ็ดทางใด
อืมเบิ่งเพิ่นก็ทรงแข็งแรงเนาะย่างไปนะโอ
ถ้าเราบ่แข็งแรงเราบ่ย่างเบิดทั่วปึ๊ดปื้อหรอก
้เพิ่นเป็น นั่นแหละยังว่า
เพราะว่าเพิ่นย่างนี่แหละ
แปลงหน่อย
เด้
เพิ่นแข็ง
ก่อน
อ
แรง
คือไปบ่สีอยู่
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ตอนท้ายไปสร้างก็ได้มา
คือออกง่ายดิ
เก่าก็ปอด
มีคนเหยียบบ่ลอยหอยเหยียบ
อืม
คือออกง่ายอยู่ดิ
เหยียบก็ลูกแตวแล้วขึ้นไปเหยียบ เด็กน้อย
แน่นเนาะเพราะว่าสีพอมันเริ่มแบบว่า
วินเด็กน้อย
คือออกง่าย
แห้งๆมันแห้งเหนียวเข้ากันคัก
บ้านมวยเขาอยู่นี่
พอจนบานเนาะ
นี่พอเด้
อาสิเก็บอันสีนี้
บ่เรื่อง
รอบนึงอีก มัน สิมาซ่าแบบนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
ก็ตอนเก็บอยู่
น้ำมันดูสิคือผสมหลายเนี่ย
เพิ่น เพิ่นใช้ทินเนอร์แล้วบ่แม่
อันนี้สงสัยได้ปะผสมมันผสมใส่น้ำมันหลายพุทธน่ะแล้ว
แต่มันหลายโพด
อืม
พี่ยาได้
โอ้ย ไปแล้ว
สีมันก็เฮาใส่แล้วมันก็แข็งเนาะ
ผสมใส่น้ำมันหลายได้แต่อย่างอันนี้
ใส่น้ำมันหลายโพดติแม่เทรนเนอร์
คล้ายๆเป็นสีเคลือบ
โอ
สีเคลือบ้ใหม่
เลยเห็นนั้นเพิ่นใส่น้ำมันหลายอยากให้มันเดือมบ่
แบบมันทาสบาย
อือ มันตามหมอนดิแม่
นั่นแหละ เป็นสีเคลือบใหม่ ทากระบอนนี่แน่อันนี้ แล้วมันเปื้อน
เรื่องอันนี้
อืม
ออก
เรื่องนี้ครับวัดเขาจะได้เลยนะ
น้ำมันหลายสุด
เขาจะได้เรือรถบกบก
แปลงก็ ในหอยแปลงกัน
มีหยังนะพ่อใหญ่
เด้
นะ
อพี่น้องเนาะ
พ่อใหม่ดู
จะได้รถบกบกทุกด้าน
ได้เลยรถบุกเบิก
อะไรเนาะ
แล้วพอถามให้ทำงานบ่เฮียนสเตลนี่
งามขนาดมัน
สีมันผสมน้ำมันลายแล้วมันอะไรดอก
งามขนาด สองหลังนั่นตัวไรงาม
บ่ได้ติแม่
งามตัวนี้ก็งามนะกับ
แม่
โอ
กินพร้อม้เลยนะ
งามบ่โช
หมดสอง
ตั้งแต่
เด้อ
เล็กตัวนี้มันตัด
โอเคสำหรับพี่น้องเนาะทางแม่สร้างเพิ่นก็กำลัง
หรือว่าเป็นคน
เก็บรายละเอียดเนาะก็
บ้านสาว
ใส่น้ำมันอัน
เอาสิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้า
แตวนี่ ว่า ไปรอไปกินน้ำเพื่อมา
ถ้าทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้า สบายดี